พิธีกรรมคั่วข้าวตอกแตกเพื่อโปรยทาง
โอ้ยหันหลังคั่วก็ได้เด้อ
ศพ ระหว่างไปวัด ที่ความเชื่อคนโบราณอีสานและแต่ท้องถิ่นนั้นเขาทำกันมา ปู่ย่าตายายทำกันมา เขาก็ปฏิบัติตามนั้น ไม่จำเพาะเจาะจงแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ความเชื่อท้องถิ่นนั้นๆ วิธีการก็คือคนที่คั่วเป็นญาติลูกหลานเปลี่ยนคั่วจนครบญาติทุกคน บางท้องถิ่นมือจับก้านกล้วยคั่วข้าวเปลือกมืออีกข้างจับเสียม
คั่ว ข้าวตอกแตก
เท้าเหยียบมีดพร้าข้างหนึ่งคั่วจนข้าวตอกแตกสุก
หลับตาคั่ว
บางท้องถิ่นหันหลังคั่วไม่มองแต่ไม่หลับตา มือไม่จับเสียมจับก้านกล้วย เท้าไม่เหยียบมือมีดพร้าคั่วจนข้าวตอกสุก การคั่วข้าวตอกแตกเป็นความเชื่อเปรียบเสมือน
อันนี้อันนี้เขาคั่ว
ปริศนาธรรม
คั่วจั่งซี้ก็เอาไปหว่าน
ให้เราคิดนำไป ปฏิบัติ
เห็นอยู่บ่งานศพเพิ่นตอนเขาเคลื่อนศพออกเขาก็ผ่านกันค่ะ
ของ คำสอนของพระพุทธเจ้าคนตายแล้วกลับ
แม่นบ่
เดี๋ยวเบิ่งติ
คืนมาไม่ได้ แตกสลายกลายสู่ธรรมชาติ
แต่ถ้าเขาคั่ว คั่วเบิดซุคนมาเป็นญาติจั่งซี้แม่นบ่
เหมือนข้าวตอกแตก
แม่นลูกลูก
ลูกหลาน
หว่านลงพื้นก็ไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้
คั่ว
ข้าวตอกแตกที่หว่านลงพื้นถือเป็นโปรยทานให้กับคนตายครั้งสุดท้าย
เห็นนี้เบิดอะ
ไม่ให้เป็นวิญญาณหิวโหยเร่ร่อนไปเกิดในภพภูมิที่ดี และโปรยทานผีเปรตบริเวณนั้นได้กิน